น้ำนมหยดจากเต่า ให้เฮาดูแต่ยังเด็กดูแต่ไว้ยัง เล็กจนใหญ่เดินเป็นก้าวยำข้าวมกจกคำข้าว เคี้ยวจากปากของเราเอามาป้อน ให้เฮาใหญ่ พระคุณแม่นั่นอำไพ มีอันใดสิใหญ่เท่าจากสิเว้าเทียบใส่หยัง เอาภูเขาสิบลูกตั้งขึ้นตาสั่งบ่ซาถึง ส่วนจิตใจก็ใสเลิงหากบุตาบุตรีแก้ว บ่มีหยังเสมอแล้วพระคุณโน อันยิ่ง ใหญ่ ความหักลูกผูกมัดไว้ในใจเจ้าสำลูกตา คุณน้ำนมใหญ่กว่าฟ้า ยิ่งกว่าแผ่นดินสุด เอาโลกา เมือง มนุษย์ มาลับล่องก็ยังล้น ลูกทุกคนสั่งมอนไว้อย่าลืมคุณเพิ่นเลี้ยงใหญ่ คุณน้ำนมบ่มีหยังเปรียบใส่ ใหญ่กว่าดินกว่าฟ้าเว้าจนลากระบอม ตกผ้าขีตีผ้าอ้อมมือกล้วยอูกอมให้นอนหลับ ความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขากะยอมรับซ้ำพระพรหมอยู่เมืองฟ้า ได้ผัวเมียลูกหายนา บุญคุณแม่เลี้ยงเฮามา พันลืมจอยเลยทิมปอย คุณมารดา เลี้ยงแต่หน่อยซ้ำเอาน้ำหมดทานไฟ ทิมทั้งสองพ่อแม่ไว้ไว้กะแก่ชราการ สังขารไว้ชราลงบ่เข้มแข็งแห้ง น้อย ย้ำหิวมา หา ขุดก้อยกินมันอ่อน ในดงดอนตามไผ่ป่า ลูกรวยใหญ่บ่หัวซา นั่งรถเก่งนับแบ่งสนุกยิ่งพ่อแม่สวย ลืมน้ำนมที่แม่ช่วยให้ชีวิตของตน ลูกบางคนบ่สั่งวอน ทอเม็ดงาสำคัญหิน มีทรัพย์สินรวยล้น เห็น พ่อแม่จนจน เนาเงินหน่อยปลูกกระท่อม ย่านเมียว่าหาซ้อมปฏิเสธบ่รับลูกตายายนั่นแม่นผู้ใด ลูกแบบนี้ใส่บ่ได้ทำบาปใหญ่หน้าอดสู้ เรียกลูกอากตันอยู่ดังสิ่งของที่ดำเปื้อน ทางผู้เขียน อยากให้ค่อยถนอมเลี้ยงสองยายตาพ่อกับแม่ อย่าทิ่มปล่อยผลลอยแพ้ บ่เป็นไปบ่ได้ ให้ควรเลี้ยงดูเพิ่นแทน สอง พ่อแม่ เพิ่นอุกตาพับแขน ขันควมแม่นค่อยแลดูกตัญญูสนองคุณพ่อแม่เอาผู้หาเลี้ยง อย่ามัวเถียงแต่สองเท่า บาปสิกินหัว เขาลบผ่านอาหาร ทรง เลี้ยงดูเพิ่นให้ดำลงส่งชีวิตหอดมือไปถึงมวยหมอดชีวัง เหตุทำบุญอุทิศบางสนองตอบได้บุญหลาย กลายเป็นคนเจริญสีทุกแล้วมีพอบุญช่วย กตัญญูมันดาด้วย บุญพ่อแม่อาจอำนวยให้รวยได้ กะลายอยู่ อย่าลืมว่ากตัญญู ตอบบุญคุณพ่อแม่นี่ ดียิ่งกว่าสิ่งใด บ่ดูแล ใส่บ่ได้ควรฝักไฟอย่ามึนเฉย เผยไปตามของธรรมแห่งกตัญญูนั้น อ่อละวันนี้ขอลอง ว่าไปตามของธรรมสกิทานทั้งน้องพี่ ด้วยความเจตนาดี สะกิดเตือนผู้บ่รู้พอได้ให้ตื่นตน สิได้บุญมากล้นกุศลส่งไปทางดี เป็นเศรษฐีเมืองคนมาทุกจนเงิน ใส อย่าผิดใจว่าสอนสี ขอโทษก่อนแต่หัวที่คือก่อนที่เอามา เล่า เป็นทำนอง เล่า เป็นทำนองของคำเก่า องค์สัมมาพุทธเจ้าสอนไว้ให้ไต่ตอง ขอบคุณหลายพวกพี่น้องที่ฟังอยู่บ่ทันนี้ ขอให้มีแต่ความสุข หุ่งเจริญเดินก้าว ฟังคำก่อนมาถึงสาวจึงข้าวลงสิเอิญสั่ง หอดมองคบจบเอวังลอฟังไปก่อนไม่นา ลาเด้อทาน จงอาเจริญ เจริญ เด้อ